โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะกู้ภัยกันอีกนะครับผมก็คือมันมีรถ อ่ารถพังง่ายๆครับผมนะเออแม่งอยู่ดีก็พังเออคิดจากพังก็พัง ตอนไม่มีรถกู้ภัยมันก็ไม่พังอ่ะเนาะนะครับผม ไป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 ดูเกมกันดีกว่านะครับผมดูเกมกันดีกว่านะครับผม วันนี้อยู่กับเจ้าคุณปู่นะครับผม ไม่ถึงกับปู่นะมันถือว่ายังแรงอยู่นะผมนี่ โอ้โห แค่เสียงสตาร์ทเครื่องแค่เสียงสตาร์ทเครื่องก็กินขาดแล้วครับโอ้โห โอ้โห แค่เสียงสตาร์ทเครื่องนั้นเนี่ย หลังจากที่เราย้ายมาทำการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาช่วยรถแมคโครเนาะมาช่วยเอ้ยรถไถรถไถมันกู้ภัยรถไถ เออ ตอนแรกว่าจะมา ช่วยรถไถเนาะก็แมคโครก็เดือกจมน้ำอีกก็ได้ช่วยแมคโครก็ดีก็โอ้โห แหมมันช่างวุ่นวายซะเหลือเกินนะผมนะ ไปครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปคอกม้านะทุกคนนะคอกม้าตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมซึ่งมันมีรถที่พังอยู่นะครับผม เจนเจนมันมีรถที่พังอยู่นะครับเราต้องเดินทางไป กู้ภัยยกกลับมาที่อู่นะครับผม นี่กลับยกกลับมาที่อู่เลย ไปกันเลยมาดูกันว่าเราจะยกได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันมาดูกันฮ่าฮ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน มาดูกันเลยฮ่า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  มาดูกันมาดูกัน ฮ่าฮ่า เอ้ยไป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  แม่เมื่อไหร่มันจะถึงร้อยสักทีเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผิดทางหรือเปล่าเดี๋ยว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 ซอยไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ยผมเลยว่ะ ผมเลยซอยแบบทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเลี้ยวซอยนี้เลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตเลี้ยวซอยนี้เลยแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับผม ก็เอาจริงผมผมแบบผมผมจำทางได้อยู่แล้ว เอาจริงแบบเนี้ยผมจำทางได้อยู่แล้วนะครับผม โอ้ยปนโ เออมีคนบอกว่ารถต้องมีรถสไลด์เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหามาเดี๋ยวผมไปหามารถสไลด์รถสไลด์เนาะสไลเดอร์อะไรอย่างงี้นะครับผม ไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคันเร่งค้างคันเร่งค้างไอ้พวงมาลัยค้างเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น เย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นไว้ เออมีคนบอกว่ากดปุ่มโฮมครับผมพี่ปอมันจะทำงานนะครับโอ้โหเล่นมาเป็นเกือบปีแล้วเพิ่งรู้นะครับผมนะ อีสวัสดีครับ ว่าไงครับเจ๊ว่าไงครับ ดูท่อควัน ท่อควันก็กินขาดแล้วโอ้โห นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มาแล้วครับแม่ ทางตัดตรงนี้มันช่างคุ้นๆซะเหลือเกิน แต่ว่าเสียใจด้วยครับผมเราไม่ได้ไปนะครับผมเราไม่ได้ข้ามนะครับเราจะไปซอยนี้นะครับผม มาแล้วครับ มีใครขอความช่วยเหลือไหมครับมีไหมครับ เออรู้สึกว่าจะไปเข้าที่ เอ่อฝั่ง ประตูที่สองนะครับผม ฝั่งขวามือเราก็เป็นสถานีรถไฟนะครับทุกคนครับเป็นทางรถไฟเดี๋ยวพามาดู เป็นทางรถไฟนะครับทางรถไฟนะครับผม นี่รถไฟวิ่งเส้นนี้แหละนะครับผมวิ่งเส้นนี้ตรงไปนู่นที่เราโดนชนโดนโดนชนอยู่ตรงบริเวณนู้นนะครับผมนะ นี่เราก็วิ่งยาวไปนู่นนะอันนี้ก็เป็นโดมโดมผักอะไรอย่างงี้นะผมนะโดมโดมผัก โดมผักไปเชียร์แล้ว โดมจอดรถหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกนะผมนะ โดมโดมจอดรถหรือเปล่าครับนี่ฮัลโหลนะครับผมนะ โอ้ดูดูข้างหน้ามันก็เปิดได้นะเนี่ยว้าว ข้างหลังเปิดไหมข้างหลังเปิดไหม เย็ดข้างหลังไม่มีว่ะข้างหลังมีแต่ไฟเลี้ยวเออ ไปไปไป นู่นนู่นนู่นรถกู้ภัยเราอยู่นู่น ไม่ใช่รถกู้ภัยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันมันจะแซงได้หรือเปล่าเนี่ย เราต้องไปกู้ภัยจากข้างหน้ามาดิ อ๋อแล้วมันจะแซงได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแซงได้แซงได้ทางถนนกว้าง มาแล้วครับผมไปยกรถให้แล้วครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเรา บริการทุกระดับประทับใจนะผมนะรับรองได้เลยว่าพังร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะ เออพังแน่นอนครับไปไปกับเราด้วย <laughs> ไม่มีลายไหนรอดไปดีแล้วกัน <coughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมไอขนาดนี้วะเนี่ย โอเคครับผมเราต้องเริ่มต้นจากการถอดพ่วงนะครับผม จากนั้นเราก็ถอยรถมากันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าถอยรถมากันเลยเดี๋ยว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  อ๋อ ไอ้เฮ้ย ทำไมเพลงมันไม่เล่นซ้ำวะเนี่ย เออมา โอเค จากนั้นเรากดตัว X นะครับผมกดตัว X นะครับ อ่าจากนั้นก็ เอา ขนาดนี้กูยังไม่ลืมอีกแล้วยังเอ้ยยังยังไม่จำอีกแล้วเนี่ย โอ้โห กู้ภัยไม่รู้กี่กี่คันแล้วเนี่ย คือผมผมจำไม่ได้ครับเอาจริงๆว่าอันไหนมันยืดอันไหนมันมันไหนมันยืดอันไหนมันไอ้นี่ ปึ๊ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ มึงยืดทียืดสักทีเถอะ อ๋อผมจำได้ว่ามันคลิกซ้ายเออคลิกซ้ายคลิกซ้าย คลิกซ้ายคลิกซ้ายเพื่อยืดอ่ะผมจำได้แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเลขอะไร ใช่ปะ ไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทำไมมันอะไรยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เฮ้ยทำไมกูไม่จำอะไรเลยวะ คนดูบอกกูมาดูอะไรวะเนี่ยฮัลโหล มาดูการกู้ภัยนะครับผมผมขออนุญาตเอ่อยืดอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะผมยืดตัวตัวยกนะผมซึ่งมันหาไม่เจอทุกคน เฮ้ยทำไมมันมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ หรือว่าผมโง่เอานี่ไง อันศูนย์คลิกขวาโอเคอันศูนย์แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เดินดันไปข้างหน้าโอเค จำไว้นะทุกคนนะอันศูนย์คลิกขวานะครับ อ่าถ้าผมถ้ารอบหน้าผมลืมอีกก็ด่าได้เลยนะครับผมนะ อันศูนย์แล้วก็คลิกขวานะครับผม คือยกขึ้นได้เลย แมบ อ่ามาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ แฟบโอเค เดินเดินหน้ามันออกมาก่อน ปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นสูงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่า เออ นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิ นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เออมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ อ่าไม่มีรอดบอกบอกไว้เลยว่าไม่มีรอดนะครับผมนะ เฮ้ยเจ้า ชิบหายแล้วจะตกแบบนี้ดิเอ้ยลูกค้าเดี๋ยวเราค่อยเขาเขาจะไม่มาจ้างอีกนะเนี่ย เออ ลูกค้าเขาจะไปจ้างอีกนะเนี่ยฮัลโหลเออต้องยกเออยกตูดแบบนี้ดิ เออมันต้องไปอย่างนี้ดิ อ่ามันต้องไปอย่างนี้ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ นี่ ใช่ครับผมต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมนะ เออ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมนะนี่กด L ล็อกเลยนะซึ่งมันก็ไม่ล็อกให้อยู่แล้วนะครับผมนะ เออ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยทำไมล้อหน้ามันลอยวะเนี่ย กี้เมื่อกี้เหมือนล้อหน้าลอยเลยว่ะใช่ไหม ใช่ดิ กี้ล้อหน้าลอยนะทุกคนนะ เอออย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะเว้ย ไปครับผมมาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่ดูอยากได้ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตูดลอยไปเลยอ่ะโอ้
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ตูดลอยกันเลยทีเดียวนะผมดูดิ แหมตูดลอยกันเลยทีเดียว อันตรายอย่ามานั่งบนรถคันนี้นะผมอันตรายมากนะครับ ห้ามนั่งเลยนะทุกคนนะห้ามนั่งเลยนะครับโอ้โห โอ้โหใครมันช่าง ใครมันหาทำวะนี่บ้าเอ้ย วืดวืดวืด อ๋อ ไปครับผมไปครับอ่าเวลาขึ้นเนินก็ค่อยๆนะครับผม เฮ้ยล้อหน้ามันลอยด้วย เราอย่าวิ่งเร็วนะครับทุกคนนะครับนี่เราอย่าวิ่งเร็วนะครับ ไปอย่างช้าๆนะครับผม นี่ เปิดหวอนะครับผมเปิดหวอนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเอียงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ทำไมมันเอียงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บเอา เอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาช่างมันเถอะเอา เอา
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วผีหลอก ผีหลอกผีหลอก โอ้ จะถึงอู่แล้วใจเย็นลูกพี่จะถึงอู่แล้วเนี่ย เฮ้ยใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งมาแล้วพี่ให้ผมไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 ลูกพี่มึงจะชนกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะชนกูจะชนกูจะชนกูใจเย็นโอ้ย ไปก่อนไปก่อนเอาแล้วมึงจะเลี้ยวมาทำไมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแล้วล้อเราเริ่มลอยแล้วว่ะทุกคน ไปไปให้ลูกพี่ไปก่อนโอ้โหล้อลอยล้อลอยไปอย่างนี้ ตายแล้วตายแล้วล้อลอยไปเลย ชิบหายแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดีอย่าลอยดิโอ้โห เออค่อยๆเป็นค่อยๆไปดิ แม่จะลอยทำไมอ่ะลูกพี่เอ้ย สวัสดีครับตำรวจครับสวัสดีครับนี่สถานีตำรวจเนี่ย สวัสดีครับ ตำรวจก็ตำรวจมาเถอะเออเหมือนล้อเราลอยๆเลยว่ะล้อหน้าเนาะ มันแรงแต่ว่าเนี่ยใจเย็นๆเบรกเบรกเบรก เออ โอ้ ไปเลยครับผมใกล้ถึงอู่แล้วใกล้ถึงอู่แล้วนะครับผมนะ ใกล้ถึงอู่แล้วก็จะตรวจกันไปเลยนะครับผม นี่ จะตรวจกันไปเลย ถึงอู่แล้วจ้ามาแล้วครับ ถึงอู่แล้วครับถึงอู่แล้วครับ มาแล้วครับโอ้ย เลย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  แม่ คันนั้นนี่เราลากมานี่ก็ ยังอยู่เลยนะทุกคนนะ เราลากไป วางที่อู่เลยแล้วกันเนาะนะครับผม โอเค แหวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยกสูงขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โห ปุ๊บโอเค เราบริการทุกระดับประทับใจนะครับในถึงอู่อย่างปลอดภัยนะผมไม่มีช้ำ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่มีช้ำไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ เออซะที่ไหนแล้วซะที่ไหน นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโกเบบูมยาวก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับผม จอดอยู่ตรงนี้แล้วกระบอกมันเป็นอะไรวะเนี่ยชอบบั๊กโอ้โห นะครับผม นี่ครับ ก็คันนี้ผมจะไปเปลี่ยนสีอยู่นะครับมันยังบั๊กอยู่คันนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะ โอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนนะครับ